มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork เป็นยังไงบ้างครับตายไปกี่หนของผมนี่รวมๆเกือบ100นะครับ วันนี้เราจะมาพิชิตเกน่ากันครับแบบไม่เลือดตกยางออกเลย เอาจริงๆนะ ผ่านได้แน่นอนครับ วิธีนี้เป็นวิธีการโกงความตายของเธอครับแต่จริงๆแล้วก็แนะนำว่าเล่นตามปกติจะดีกว่านะครับ ส่วนวิธีนี้ก็เอาไว้ทำเล่นๆ หรือว่าใครคิดว่าไม่มีเวลาแล้วอยากจะจบๆกันไปจะได้ไปเกมอื่นก็ทำได้ครับ มากัน เลยครับ
No matter what you try, the results will be the same.
ก่อนเริ่มต้นครับรอ Freya นิดนึงครับ เขาเป็นผู้หญิงก็ปีนช้านิดหน่อย มาเตรียมตัวกันก่อนครับ อันดับแรกครับเตรียมอาวุธให้ Freya ก่อนครับ อาวุธที่ใช้สำหรับ Freya การอัญเชิญพลังรูน ผมจะใช้เป็นเหล็กก้าปองดองครับตัวนี้ครับ เวลาเราใช้งานก็จะกดปุ่มสี่เหลี่ยมค้างไว้นะครับ เตรียมตัวเรียบร้อย แนะนำว่า restart checkpoint สักนิดหนึ่งครับจุดยืนยังไม่ดีพอ พร้อมก็ restart ครับ เมื่อ restart checkpoint เป็นที่เรียบร้อยครับ
No matter what you try, the results will be the same.
เราจะ มอง ทาง หนีทีไล่ของเราครับแต่ยังไม่ต้องลงไปนะครับนี่ครับตรงนี้ สำหรับใครที่ไม่ได้เปลี่ยนปุ่มก็จะเป็นวงกลมนะครับวิธีทำผมก็จะปล่อยพลังของ Freya โจมตีไปครั้งแรก แล้วก็จะรีบลงไปข้างล่างครับ ทีนี้ก็มาเริ่มกันครับ
Are you paralyzed by fear?
ผลที่ได้ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นให้ restart checkpoint ครับ เรามองผิดยังไม่ตรงจังหวะ มา ลองกันอีกสักครั้งครับ
No matter what you try, the results will be the same.
สังเกตทางหนีทีไล่ของเราให้เรียบร้อยครับ มองหน้าเกน่ากดปุ่มสี่เหลี่ยม
Good. I'll see you pay for what you've done.
เกือบได้แล้วครับถ้าเป็นแบบนี้ใกล้เคียงแล้วครับ เพียงแต่ว่าการกดปุ่มสี่เหลี่ยมและปุ่ม X ของเรา ยังไม่พร้อมเพรียงกันเท่านั้นเอง เธอก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันครับ ในทางกลับกันเราก็ทำอะไรเธอไม่ได้เหมือนกัน โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง Restart Checkpoint ครับ ทบทวนให้นะครับ
No matter what you try, the results will be the same.
ไปยืนใน จุดที่เรา สามารถมองเห็นปุ่ม มองหน้าเกนา Freya ปล่อยพลังกด X ให้ใกล้เคียงกันที่สุดครับ เรียบร้อย เมื่อได้อย่างนี้แล้วครับ เกนาก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ เราก็พร้อมที่จะลุยครับ มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ การทำเช่นนี้ให้ใช้การโจมตีเบาและหนักเท่านั้น และให้สังเกตเกจสตันของเธอนะครับ คือแถบสีขาว อย่าให้เต็ม รวมถึงพลังธาตุของเราครับ ก็อย่าให้เต็ม ถ้าเต็มแล้วสิ่งที่ได้จะเป็นเช่นนี้ครับ
Asgard's blood is on you! Asgard's blood! You will fall before the Queen! Let's settle this.
ดูทางหนีทีไล่ครับปุ่มขึ้น มองหน้าเกนา Freya ปล่อยพลังแล้วก็ลงครับ เป็นอันที่เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะจัดการเธอได้แล้ว เดินเข้าไปทุบเธออย่างเดียวครับ เพียงเท่านี้เราก็กำจัดเธอได้ครับ ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เอาไว้ทำกันเล่นๆนะครับ อย่าซีเรียส เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
I failed! Oh, Father!
No. He failed you.